เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กัญญา บาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดโครงการประเพณีวัฒนธรรม ดนตรีศิลป์งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 37 ประจำปี พ.ศ. 2568 ณ เวทีกลางงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ร่วมกับคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ เพื่อหารือร่วมกันในการเตรียมความพร้อมในการจัดงาน โดยโครงการประเพณีวัฒนธรรมดนตรีศิลป์งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในครั้งที่ 37 ประจำปี พ.ศ. 2568 นี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้มอบหมายให้สำนักศิลปะและวัฒนธรรมเป็นแม่งานหลักในการจัดงานภายใต้หัวข้อ วัฒนธรรมไทย เทศ ฝรั่งเศส อยุธยา โดยมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ณ เวทีกลางงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป